สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนครับ มื้อนี้ เป็นสีแดดดีๆไหมครับพี่น้องมื้อเนี่ย ขายบักโม่กับบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บุญหลายหลายครับมื้อนี้ก็บุญมื้อนี้ ก็เลยไปพ้อเนื้อเพิ่นขาใหม่ๆพี่น้องมึงดู นี่แต่ว่าเอามาเฮ็ดสุกให้พี่น้องเบิ่งครับลวกเนื้อขาลาย พุ่นบักตาเคิงมันครับ ดอกจอก30กีบขาลายครับเนี่ยลวกพ่อมังๆนี่ครับเนี่ย แจ่วเพีย ขุ่นๆอุ้ยตุ้ยคือเก่าครับเนี่ย ได้ไปพ้อผัก FC วัดจุให้มึงอีกแน่ว่าซั่นว่าเนี่ย เทิงผักยอดกอก ใบบักกอกแล้วก็ผักกาด มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ กับพ่อจารย์โอครับมา เข้ากันหนึ่งใหม่ๆพี่น้องฮ้อนๆพุ่น อายทวดทวดครับพี่น้องมื้อนี้มา แซ่บๆครับมา บรรยากาศยามมื้อแลงครับเสียงไก่ขันกินแล้วมื้อแลงฟังลำพี่น้องมื้อแลง เสียงอีสานครับ บ้า เป็นสีหยาบๆพี่น้อง ผมมากอกบ้านพี่น้อง ตับพี่น้องตับนี่ เส้นอากาเอา เนื้อดิบ เข้าช่องพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยวกันแบนของ YouTube สิมา บ่ให้สร้างรายได้ให้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ช่องจารย์โอพาม่วนครับจารย์โอพาแซ่บ เขาห้ามพี่น้องปั่นใหญ่แล้วมั้ง โอ้ท้องห้องของเราครับกำลังกินอยู่กับอะไร ไปพ้อกันว่ากับเนื้อเหรอดังโก้รถ <laughs> ลืมผักหอมครับเอามั้ง แก้หวัดพี่น้อง เป็นอากาศที่เปลี่ยนๆครับช่วงนี้ เป็นตั้งฝนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ แดดเดี๋ยวก็หนาวนี่มันเศร้าหมอกนี่มันแรงแดด บ่ายมาฝนตกพี่น้อง เอา แซ่บพี่น้องครับ ห่วย เขาถึงเมื่อกล้องพี่น้อง ห่วย มาตุ่มผักนี่ ผักหอมผักซี่ผักบัว ผักกระทือถือพี่น้องช่วงนี้ เอาฝากติดตามครับ จารย์โอสิมีหยังให้กิน ให้เมืองให้พี่น้องเมืองให้พี่น้องชม ฝากติดตามช่องจารย์โอพาแซ่บ จารย์โอพาม่วนครับ หวัดดีพี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสุกูสุคนครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ